อินเตอร์ไมอามี่เปิดบ้านต้อนรับเจอกับเชลซีนะครับเกมลีกนะครับ อินเตอร์ไมอามี่นะ เชลซี เติมแล้วนะครับ อินเตอร์ไมอามี่ โกเดปอให้กับ เลโอเนลเมสซี่ไปแล้วเลโอเนลเมสซี่ เลโอเนลเมสซี่ เซฟได้นะครับ โมดริชเคลียร์ โรนันอาราโคครับเปิดมาจังหวะนี้หลุยส์โซเลส แย่งครับ นิโคลัสเจสันนะครับ ทางซ้ายครับ โคเรยา ครับโคพาลเมอร์ครับจังหวะนี้ได้จุดโทษครับเชลซี นี่ พาลเมอร์ครับ แล้วก็เซฟได้นะครับเตอร์สเตเกน แบบมันของเชลซีนะครับ เคียว มาได้ก่อนนะ คูคูเรยา มาทางขวาครับ มาดูคิด แล้วก็ได้จุดโทษอีกครั้งนะครับโอ้ย พาวเมอร์อีกแล้วนะครับ ก็ยังเซฟได้นะโอ้ยเตอร์สเตเกนนะโอ้ เซฟได้อยู่นะไม่มีประตูเกิดขึ้นพาวเมอร์เปิดมุมจังหวะนี้ เข้ามือของเตอร์ ชาลาบ้า มาดูกิ เข้ามือของเตอร์สเตโดนอาราบัตแย่มาครับหลุยส์โซเลสครับ เดนิเมสซี่ครับได้ครับหลุยส์โซเลสครับยังไงครับไม่ล้ำเรียบร้อยเลยนะครับ อินเตอร์ไมอามี่ครับ ขึ้นนำเชลซีแล้วนะครับ1-0นะครับจากหลุยส์โซเลสนะครับ แอสซิสต์ให้ของเลโอเนลเมสซี่ครับ ยิงด้วยซ้ายนะครับเรียบร้อยเลย
是的，是的，是的。
กาเซโดครับมาทาง กัตโตนะครับ เรียบร้อยเลยนะโอ้โหตีเสมอครับจากโคพาวเมอร์นะครับ เชลซีครับโอ้โห นิ่งๆแต่ไร้กาดนะครับนี่ มา เงียบๆนะเรียบร้อยเลย โคพาวเมอร์ ให้กับเชลซีนะ โรดิโกเดปอฟ นี่ครับเกมเร็วเลยนะครับโรดิโกเดปอเรียบร้อยเลยนะครับโอ้โห นี่ครับ เปิดปุ๊บไปปั๊บเลยนะครับแล้วก็ เรียบร้อยเลยนะครับ โรดิโกเดปอ ครับเลโอเนลเมสซี่ครับ เลโอเนลเมสซี่กระชากไปครับ เปิดมาจังหวะนี้คีเลียนเอ็มบัปเป้ครับ เรียบร้อยครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับ3-1นะครับอินเตอร์ไมอามี่ครับนำเชลซีนะครับ เข้าทางคีเลียนเอ็มบัปเป้เรียบร้อยเลย เปิดมาจังหวะนี้ มงออกไปนะ แล้วก็จบเกมนะครับอินเตอร์ไมอามี่ครับเอาชนะเชลซีไป3-1นะครับ เตอร์สเตเกนครับเหนียวมากเลยนะครับเกมนี้ครับ